เย้
อันนี้คือ
รอแป๊บนึงรอ
ได้นะหนูรออยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อู้ล่ะล่ะ
ฮัลโหล เอาใหม่ละเอาไอ้ขออีกแล้วขออีกแล้ว
โอเคโอเคมา เย
ฮัลโหลเย้
้
ฮัลโหล สวัสดีค่ะมาแล้ว สวัสดีครับรอหนูนานไหมห้า ไม่รู้จะพูดอะไรตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นอะ ห้า อะไรนะ พี่เป็นนีโม่รักน้องนิยาครับอุ๊ย พี่นา อะไรนะ เอฟ ซี นิยาครับขอบคุณครับ แฟนอยู่ข้างหลัง ผู้ใดผู้ใด
อ่านบอลลูนอ่านบอลลูน
ฮัลโหลนิยาฮัลโหลฮัลโหล everyone ดีจ้าดีจ้าดีจ้า คุณหนูนิยาเอ้ย เราก็ต้องแบบ โอชินิยางับขอบคุณครับ เฮ้ยไอได้ยินเห็นพี่ฟอร์จูนอะไรอะ เจ้าหญิงน้อยของพี่ฟอร์ บ้าน่ะทุกคน อะไรอะ
อันนั้นอันนั้นเลือกไม่ได้
อ๋อ
ทักทายทักทาย
อยากเห็นอะเมื่อกี้เขาส่งอะไรมา
ทักทายครับคุณหนูนิยา
สวัสดีครับ นิยายอหญิงแต่ว่ายอยักษ์ก็ได้น่ารักดีค่ะ
สวยแล้วนะ
ฮู้ เราควรแบบ boost energy หน่อยไหม ฮะ เรามาเพื่อร่วมสงคราม
ทำอะไรอะ
สงครามอะไรอะสงครามสงครามอะไรอะ
ส่งคำแย่งชิงนี้อะ
สงครามแย่งชิงนานาหรือเปล่า อยากเห็นนิยาใส่ชุดสยามโลลิต้าไปงานจับมือ ขอคิดแป๊บ ขอคิดแป๊บ ขอคิดแป๊บอยากใส่ชุดกิ่งแฮมอะทุกคนมันน่ารักอะ เนี่ยชอบกินอะไร มันแน่นอนอยู่แล้วทุกคนหนูชอบกินไดฟูกุมาก ไดฟูกุติดแบนปะ
อุ้ย
ไม่ตี
ไม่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 
สองคนดูสองพันจริงเหรอ
คนหลอน บอกคนหลอนไปหมดเลย
คนดูสองพันจริงเหรอ ขอบคุณทุกคนมากนะคะหนูตื่นเต้นมากหนูแบบหนูทำตัวไม่ถูกอะหนูตื่นเต้นอะ โอชิไข่ในรุ่นสี่
ขอเต้นคลิปมีทั้งเท่า
โอชิ พี่แพทพี่แพทพี่แพท
จ้า
จ้า โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับของขวัญ โอ้เยอะมากขอบคุณค่ะ
เขาบอกว่าขอคลิปมีสักท่อน
Kiss me เหรอเก็บไว้ไลฟ์หน้าได้ไหม
เออ
เป็นแบบ
เฟเชียล
Special ข้าวหน้าหมู ทุกคนอย่าพูดได้ไหมหนูหิวคือหนูไม่ได้กินข้าวเย็น หนูบอกเลย อืม โอ้ยโอชิพี่แพทพี่แพทก็ชอบน้องนิยา หนูก็ชอบพี่แพทเหมือนกันค่ะ โอ้ย เอ้าพี่เป็นไรอะ
ฮะพี่เจ็บคอ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ตกใจ อะไรจ๊ะ
น้องนิยาขอท่าโอเคที่แก้มหน่อย
กรีด นี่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 
นี่อะไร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  โอชิ โอชิใครอะ ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
เป็นพี่เขาเลยเหรอใช่
เออ
วายน่ารัก
บาย ฮัลโหลพี่แพท สวัสดีครับ ทุกคนหนูโดนบงการอ่ะคนเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ยบงการหนูตลอดเลยอ่ะ โอ้ย น่ารักอ่ะ หมายถึง มองเห็นอะขอโทษหนูสายตาสั้นทุกคน แพทมาอย่างไวนะอุ๊ย อะไรยังไง โอ้ โห หนูอ่านไม่ทันเลยอะฟอร์จูนมายังนั่นสิมายัง นั่นสิหน่อย
น้อย
<laughs> ชิปนายาได้ใช่ไหม ได้ไหม
ดูหน้านานาด้วย
ได้ทุกคนชิปเลยชิปเลยหนูจะบอกให้ว่า ว่าหนูเป็นรูเมทกับนานาแล้วทีนี้ก็
ติด หรือถ้าไม่ตีก็ไม่เป็นไร
หนูจะบอกว่านานาแอบกิน เค เอฟ ซี Kiss me
โอเค อะไรนะ
แอบกินไก่สีแดง
โอเค แล้วพี่ฟอร์จูนทำไมนะ
<laughs>
เมื่อไหร่พี่ฟอร์จูนจะมานะ
ไม่มีไม่มี
พี่ฟอร์จูนจะมานะ
นี่สายตาสั้นเท่าไหร่สายตาสั้นสองร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
ตลกว่ะ มีอะไร ชอบเรื่อง
Kiss me kiss me
อย่าพูดเยอะ
พี่สาวน้อยแรงมากเลย พี่สาวน้อยแรงอ่ะ
ส่งยังไงอะพี่สาวน้อยหนูส่งไม่เป็นเลย
Kiss me
กดกด
นานานิยาหรือนิยานานา
ตรงนี้ได้ มันจะเป็นมันจะ
ไม่รู้ อะไรอะเมื่อกี้หนูเห็นน้องนิยาชอบใครใน ซี จี เอ็ม
ก็เมนเข้าไปเลย ก็กดเมมเข้าไปเลย
ไม่บอก ทุกคนน่าจะเดาถูกอยู่แล้วเปล่า ไม่ใช่แกก็พูดทำไมอะ อะไรอะ ทุกคนหนูชอบพี่ฟอร์จูนมากหนูชอบเพราะว่าเขาแบบทั้งสวยทั้งหล่อแล้วก็เต้นเก่งแล้วก็ร้องเพลงเพราะ กินทุกอย่างเลยอะ
จีบละจีบละ
ต้องถามนานาก่อน
หืม
เฮ้ย อะไรยังไง อยากเห็นใส่แว่น ทุกคนหนูลืม
โอ้โห
มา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 แว่นใครอะแว่นสีปะ
อนิเมจิ
นี่
นี่ไม่ไม่
เบอร์ไม่นั่นนะมึนไม่นั่น
แว่นสายตาเหรอ
ไม่สายตาปะ
ใช่ปะไม่เห็นสายตา
อ๋อเหรอเอ๊ะ
Hat or Fortune เลือกไม่ได้ เลือกไม่ได้จริงๆ แค่นี้อ่านก็ดีครับ อ่านแล้วค่ะ อ่านแล้ว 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 ขอสามท่าหน่อยครับ ได้ไหมคะ ใส่แว่นก็น่ารัก
มีคู่ชิปในดวงใจไหม
ไหน
เมื่อกี้เขาส่งมา
ผู้ชิมเมนูเจไหมจริงๆ หนูชิฟอร์เจนนะ พอยะไม่ได้เปล่า ไม่ได้เปล่า ชอบพี่รุ่นหนึ่งคนไหน ชอบพี่เชอร์ค่ะ นั่นมาแล้ว อยู่แล้ว อยู่แล้ว อยู่แล้ว
คิดมีไปรอบหนึ่ง
You can speak English. Yes, I can.
บอกบอกไปก็ได้พี่
Hi. ใช่เหรอ จริงไหม อันนี้เรื่องจริงบ่อันนี้เรื่องจริงไหมพี่สาว
อะไรอะไรอะไร
เขาบอกว่า ไหนวะไหนอะไหนอะไหนอะ พี่ฟอร์มาแล้ว ไหนอะ ไหนอะ
ยังไม่ได้เมนปะ
หนูรู้จักฟอร์เชยแก้วไหมลูก อุ้ย หนูรู้จักเชยแก้วไหมลูก
ทำนาน ไปเอาค่ะ
รุ่นสองโอชิใครงับ หนูชอบพี่นิวมาก หนูร้องไห้ด้วยตอนที่พี่เขาแก๊สอะ น้อยอะทุกคน เมื่อกี้อะไรอะ อยากเจอนิยาตัวจริงค่ะ
สักวัน
พี่งาจะมือ มาสิมาสิมาสิ
น่าจะมี
งานจับมืองานจับมือหนูรออยู่นะ ใครไม่มาหนูโกรธจริงด้วย หนูจะจำหน้าทุกคนไว้นะคะ ฮ่าฮ่า
จำได้กี่
จำได้ ทุกคนทำไมมันอ่อม มันเริ่มอ่อมไม่ได้ มันห้ามอ่อม
มันไม่อ่อมเว้ยแต่แค่เมื่อกี้พวกพี่แบบ
เราเราเล่น
โบบะไปหน่อย
อยากอยู่ เอ็น ไฟว์ หรือ บี ทรี เอ็น ไฟว์ หนูอยากอยู่ บี ทรี มากเพราะว่าหนูอยากเท่
อุ๊ย
อุ๊ย
ส่งเธอให้ เอ็น ไฟว์ นะหนู
ไม่เจ้าชู้ แต่คนรักเดียวใจเดียว งานจับมือวนกี่ใบดี สักล้านก็ดี สักล้านใบหนูว่าพออยู่ได้อยู่ค่ะ
กินอะไรมาครับทำไมน่ารักจังทำไมน่ารัก
สองพันจำไหวเหรอหนูจำได้หมดเลยความจำหนูดีมากหนูบอกเลยจำท่าเต้นได้ก็ต้องจำคนดูได้ค่ะ นี่นานา บี เอ็น เค กับ ซี จี เอ็ม ชอบใครมากกว่า ก็ต้องแน่นอนอยู่แล้ว
นั่นค่ะพี่เอม
นานาซี จี เอ็มค่ะ เก้านาทีแล้วเหรอ โอ้ my god ตื่นเต้นตื่นเต้นทำไมเวลาผ่านไปเร็วจัง เด็กสองศูนย์หนึ่งศูนย์เป็นมามีพี่ได้ไหม เป็นได้ เกิดสองศูนย์สองสี่ก็เป็นมามีหนูได้นะคะ รู้จัก บี เอ็น เค พอเนี่ยเลย ขอบคุณทุกคนมาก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 เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้หมดเวลาแล้ว ขอบคุณทุกคนที่มอบของขวัญอันเยอะมากๆให้หนู หนูตื่นเต้นมากๆค่ะ อันนี้เป็นไลฟ์แรกก็ถ้าเกิดว่าหนูทำผิดตรงไหนก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เจอกัน
อืมเจอกันครับ กดไหนอะ
จบจบไลฟ์จบไลฟ์จบไลฟ์จบจบไลฟ์จบไลฟ์จบ
พี่ จบ